อ่าตอนนี้นะครับ โครงสร้างนะครับของเรานะครับที่จะเรียนตัวต่อไปนะครับ จะเป็น อินดีเทอร์มิเนท หรือแบบย่างเช่นเดียวกันแต่เป็นลักษณะเมื่อกี้เมื่อกี้เราเรียนไปเป็นรับแรงอัดคราวนี้ออกแนวเป็นรับแรงดึง ก็เป็นลักษณะเป็นวัตถุแขวน มีการห้อยแขวนนะครับห้อยแขวนจากเพดานจากด้านบนต่างๆนะครับมันต้องมีเกี่ยวข้องกับน้ำหนักแรงโน้มถ่วงโลกต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ใช้สองสมดุลเหมือนเดิมนะครับอาจะใช้นะสมการสมดุลแกน y นะครับแต่ถ้าจดแทรกตรงนี้อันนี้อาจจะ พลาดตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ใช้สมการ สภาวะเทียบเท่าด้วย เหล็กกับอลูมิเนียม อ่า จะจดไม่จดก็ไม่ว่ากันนะครับ หลักการในการทำผมว่าเหมือนกันเลยแต่พฤติกรรมในการคำนวณจะเป็นลักษณะเป็นแรงดึงนะครับ อ่าผมพูดโจทย์แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลามาก คานแข็งเกร็ง เอ เอฟ มีความยาวสองเมตรครับ คานนี้ครับยาวสองเมตร นะครับวางตัวอยู่ในแนวระดับ ที่ท่านกำลังเรียนเนี่ยเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ง่าย คล้ายๆเรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่เรียนไป นะครับ ไปดูในตำราเรียนนะครับหรือตัวอย่างเก่าๆเนี่ยจะสอนไว้ประมาณสามรูปแบบนะครับ นะครับ ผิดกันราวๆนี้ อันนี้ตอนมันเสียรูปจะเสียแบบนี้ อันนี้แบบที่สองไปดูเอานะในวัตถุแขวน ส่วนแบบที่สามก็ห้อยแบบนี้ อันนี้ห้อยอย่างนี้นะ ห้อยอย่างนี้แต่แรงเนี่ยแรงมันลงไม่ไม่สมมาตรลงค่อนๆแบบเนี้ย นั้นตอนเสียรูปจะเสียแบบนี้ เนี่ยมีอยู่สามอัน นะครับอันนี้ยาก ยากไม่เชิงยากมันยาว นะ อันนี้ปานกลาง อ่า อันนี้ง่ายเพราะใช้แค่สมดุล แรงอย่างเดียว กับสมการสภาวะเทียบเท่า อันนี้ใช้สองอย่าง ซิกมาโมเมนต์ด้วย อย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้สองอย่างเหมือนกัน ตอนสอบพวกเราให้ไปซ้อมมาแบบนี้ กับแบบนี้ เข้าใจนะ อ่า เพราะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคดูแค่ตัวอย่างนี้แล้วก็ก็ลองรู้แล้วกันว่าผมจะออกนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ออกก็เออบุญของเรานะเราอ่านมันเดียวอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะโอ้ถ้าออกมาอู้ลุงนี้น่าอ่านก็ไปคิดเอานะครับอันนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอา นะครับเพราะนั้นสองรูปแบบนี้นะไปดูเอานะครับตัวอย่างเก่าๆก็เยอะแยะลองไปย้อนดูเอานะครับ อ่าตอนนี้เราไปต่อ เอาฟังหน่อยฟังหน่อยอย่าคุยแข่ง รับแรงกระทำเป็นบริเวณภายนอก หนึ่งตันต่อเมตรอยู่ตรงไหนว่าหนึ่งตันต่อเมตรอยู่นี่ครับ เป็น uniform load น้ำหนักกระจายแบบสม่ำเสมอหนึ่งตันต่อเมตรสองเมตรเนี่ย นะในหนึ่งเมตรเนี่ยรับหนึ่งตันเมตรถัดไปอีกหนึ่งตันนะครับ ดังรูปโดยแท่งโลหะตรงกลางครับอันนี้ตรงกลางนะ เนี่ยมันห้อยด้วยแท่งโลหะสามแท่ง แท่งโลหะตรงกลางทำจากเหล็กนะครับเหล็กชนิดเกรด เอ สามสิบหก มีค่าโมดูลัสยืดหยุ่นของเหล็กนะครับ อี เอส ที ขอห้อยขอห้อย เอส ที บ้างเมื่อกี้ห้อยแต่ตัว S ไป ในที่นี้นะครับเขาให้เราตอบแรงภายในเป็นกิโลนิวตันเพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องแปลงเป็นกิโลนิวตันไว้เลย หลายครั้งแล้วนะครับ ก็สองร้อยคูณสิบกำลังหกกิโลนิวตันต่อตารางเมตรผมขอเขียนทับโจทย์ไว้เลยในในตัวอย่างนี้ พื้นที่หน้าตัด ใจดีมากครับบอกนี้ตัดมาให้เลย เส้นตรงกลางเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เพราะนั้นบอกมาเลยก็คือหน่วยเป็นเป็นตารางเซนนะครับเราอยากจะเป็นออกแนวเป็นเมกะปาสคงปาสคาลต่างๆเพราะนั้นถ้าบอกมาเป็นตารางเซนต้องแปลงเป็นตารางเมตรไว้เลยครับ เหล็กนะครับ ยี่สิบห้าตารางเซนไปหัดแปลงเอาเองจะได้ สองจุดห้า คูณสิบกับยกกำลังลบสามครับ ตารางเมตรครับก็จะไปเมกะปาสคาลปาสคาลเป็นหน่วยเมตรครับ ความยาวของเหล็กตรงกลาง steel ตัวนี้นะครับอ่า แอล เอส ที ไม่ต้องแปลงครับเพราะว่าเป็นหน่วยเมตรอยู่แล้วนะครับอ่านี่คือ แอล เอส ที เป็นหน่วยเมตรอยู่แล้ว แทนตัวแปรทับโจทย์ลงไปเลย นะครับ ต่อมา และแท่งโลหะตรงปลายทั้งสองครับตรงนี้ครับตรงปลายทั้งสอง เป็นอลูมิเนียมครับขออนุญาตแก้ผมเขียนผิดแล้วขอโทษด้วยอลูมิเนียมครับอลูมิเนียม เอ แอล เอ แอล อันนี้เป็นทองเหลืองอยู่ถ้าไม่ผิด บี อาร์ นะครับแก้เป็น เอ แอล ซะ ย่อมาจากอลูมิเนียม นะเป็นอลลอย สองพันสิบสี่ ขีด ที หก นะครับมีค่าโมดูลัสยืดหยุ่นของอลูมิเนียม E อลูมิเนียม เจ็ดสิบสามจิกะปาสคาลคูณสิบกำลังหกกิโลนิวตันต่อตารางเมตร สิบกำลังหกนะครับ พื้นที่หน้าตัดสามสิบตารางเซนจัดการปรุงแต่งซะ A อลูมิเนียม นะครับสามคูณสิบลบสามครับไปแปลงเอาเองตารางเมตรครับ ความยาวไม่ต้องแปลงครับอลูมิเนียมสองเส้นริม L อลูมิเนียมครับเขียนตรงนี้ด้วย L อลูมิเนียม ให้หาอะไรบ้าง ให้หาแรงภายใน นะครับ ให้หาแรงภายในก็ P อลูมิเนียม กับ P เหล็ก แท่งตรงกลาง เหมือนเมื่อกี้นะครับหาแรงภายในให้ได้ แล้วก็หาความเค้นครับ stress อลูมิเนียม กับ stress เอส ที ทั้งเหล็กและอลูมิเนียม ตัวแรงภายในให้ตอบเป็นกิโลนิวตันครับความเค้นให้ตอบในหน่วยเมกะปาสคาลข้อนี้ เอส ไอ unit นะครับตัวอย่างเมื่อกี้เป็น เป็นอะไรเป็นหน่วยเมตริกหน่วยบ้านเรากิโลกรัมต่อตารางเซน ผมว่าทำคล้ายๆกันนะเพราะนั้นผมจะพูดไวหน่อย เริ่มต้นนะครับให้พวกเราวางแนวตัดผ่านแท่งเหล็กสามแท่งนี้ นะครับ แล้ววาดเป็น free body ได้รูปนี้ครับ นะครับ มันห้อยลงแบบนี้น้ำหนักมันลงแบบนี้ครับอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ยต้องรับแรงดึงและแรงอัดครับ แรงดึงแรงอัดตอบได้ไหมเอ่ยเนี่ยตอนน้ำหนักมันลงแบบนี้ เหล็กไอ้พวกนี้จะยืดตัวไหมครับ จะยืดถูกต้องไหมครับอ่าเพราะนั้นต้องเป็นแรงดึง อ่า น้ำหนักมันลงเต็มๆเพราะนั้นยืดลงตรงกลางเลยทีเดียว นะครับอ่า ตรงเส้นริมเป็นอลูมิเนียม ขอโทษอ่าอลูมิเนียมตรงกลางเป็นเหล็ก อ่าตรงกลางเป็นเหล็ก อ่าเป็นไข่แดงไว้ เนี่ยตัวเนี้ย โหลดของเรานะครับ แปลงหน่วยชนิดหนึ่ง เขาบอกมาหน่วยเป็นตันครับ แต่เราต้องคำนวณให้อยู่ในหน่วยกิโลนิวตันครับ เพราะนั้นแปลงหนึ่งตันต่อเมตรเป็นกิโลนิวตันต่อเมตรให้ได้ให้ถูก ดังต่อไปนี้ อ่าผมดันลูกก่อนนะครับ อ่า แปลงหน่วยกันครับ แปลงให้เป็นกิโลนิวตันต่อเมตร กิโลนิวตันต่อเมตร ถ้าอ่าตัวนี้แปลงแค่ตัวเศษคือหน่วยตัน นะครับ หนึ่งตันเอาไว้ข้างล่างครับ พันกิโลไว้ข้างบน ตันกับตันตัดกันครับ ตอนนี้เป็นกิโลกรัมต่อเมตร ไปต่ออย่าหยุดยั้งครับ อ่าถ้าคนไม่เก่งไปนิวตันก่อน กิโลกรัมล่ออยู่ข้างล่างครับ หนึ่งกิโลกรัม เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันครับกิโลตัดกิโลครับตอนนี้เหลือนิวตันต่อเมตรแล้วครับ แต่ต้องไปถึงกิโลนิวตันครับเพราะโจทย์สั่งให้ตอบแรงภายในเป็นกิโลนิวตันปิดท้ายด้วยกิโลนิวตันครับเอานิวตันไว้ข้างล่างครับเอากิโลนิวตันข้างบนให้มันเยื้องการตัดกันครับตระกูลกิโลมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ นิวตันตัดนิวตัน มาแล้วครับกิโลนิวตันต่อเมตรของเรา กดเลขตัวเศษให้ถูกตัวส่วนให้ถูกนะครับหารกันให้เรียบร้อยนะครับจะตอบเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ครับ กิโลนิวตันต่อเมตร เอา เก้าจุดแปดหนึ่ง ตัวนี้ไปใส่เป็น uniform load ลงบนคานยาวสองเมตรของเราครับ ดับเบิลยู เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันต่อเมตรแล้วครับ free body ของเราสมดุลนะครับถ้ามันยืดตัวก็ยืดเท่ากันลงมาในแนวระดับเลยเพราะยูนิฟอร์มมันลงเต็มความยาวคานสองเมตรนะครับ ดูที่ free body ระบบย่อยที่สร้างขึ้นนะครับมองไปแรงขึ้นกับแรงลงนะครับ หรือจะเขียนเป็นสมการสมดุลเท่ากับศูนย์ก็ได้ทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ในที่นี้จะเขียนสมการสมดุลเท่ากับศูนย์ให้ดูนะครับ ข้อนี้สมการสมดุลที่ใช้เป็นสมดุลแกน y นะครับ อ่า ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ถ้าตั้งหลักว่าขึ้นเป็นบวกก็ได้ครับ อ่าเขียนสมดุลเลย สมดุลแรงขึ้นเท่ากับสมดุลแรงลง แรงขึ้นเห็นสามแรงนี้ครับเขียนเลย เห็นอลูมิเนียม เห็นเหล็ก เห็น P อลูมิเนียม อ่า นี่คือแก๊งแรงขึ้นครับ ส่วนแรงลงทำเป็นไหมเอ่ย แรงลงคือเก้าจุดเท่าไหร่ครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ต้องลบก่อนครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตัน คูณความยาวของมันครับเพื่อเราทำเป็นแบบจุดคูณกี่เมตรครับ คูณสองเมตร เท่ากับศูนย์ uniform load จัดการแบบนี้นะครับถึงจะกลายเป็นแรงแบบจุดจำได้ไหมเอ่ยตอนเรียนกลศาสตร์มา อ่า สิ่งที่เราเขียนกันเราคุยกันคือผลรวมของแรงในแนวแกน y เท่ากับศูนย์ครับจาก free body ระบบย่อย section หนึ่ง หนึ่งของเรา พอเสร็จแล้วครับทำให้มันงวดขึ้นให้มันกระชับขึ้นนะครับอ่าอลูมิเนียมก่อนอลูมิเนียมอยู่สองตัว ดึงเหลือตัวเดียว ดึงเหลือตัวเดียว ข้างหน้าอลูมิเนียมใส่เลขอะไรลงไปครับต่อไปดี เลขสองนะครับเข้าใจนะครับอ่า แล้วก็ตามด้วยเหล็กครับเหล็กอยู่ตรงกลางทำอะไรไม่ได้ นะครับ ฝั่งนี้อ่าคิดเลขเลยแล้วกัน นะครับคิดเลขมาเลยนะครับ ได้ลบ สิบเก้าจุดหกสอง ครับ อ่าเท่ากับศูนย์หนึ่งครั้ง ที่เหลือย้ายแล้วครับ ย้ายเป็นฝั่งตัวแปรอลูมิเนียมกับเหล็กไว้ฝั่งซ้ายครับ ก็เป็น สอง พี อลูมิเนียม บวกกับแรงภายในของเหล็ก นะครับส่วนตัวนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็กลายเป็นติดบวกครับ อ่า นี่แหละครับคือสมการสมดุล เท่ากับศูนย์ นะครับเราสร้างเป็นสมการที่หนึ่งออกมานะครับใช้แค่สมดุลแกน y พอเพราะว่าน้ำหนักมันลงเต็มตอนมันยืดตัวมันยืดออกมาในแนวระดับเท่าๆกันนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วไปใช้สมการสภาวะเทียบเท่าครับผมจะไวขึ้นนะครับเพราะมันมันเหมือนข้อเมื่อกี้เลยผมว่านะครับ คราวนี้มันเกิดการยืดตัวครับ เป็นความสัมพันธ์ของระยะยืดตัว นะครับ ยืดอะไรกันน่ะ นะครับอะไรยืดลงมานะครับ อ่าถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราเขียนไม่ได้แกมจะยืดลงแบบนี้ อ่า ก็คือ เดลต้าของนะครับเหล็ก จะต้องยืด เท่ากับของอลูมิเนียม นะครับเพราะนั้นความสัมพันธ์ระยะยืด ก็เป็นของเหล็กเท่ากับอลูมิเนียม มาห้อยแขวนแบบนี้ น้ำหนักลงเต็มๆใช้คนละวัสดุแต่ก็ต้องยืดตัวเท่ากัน นะครับ คิดถึงเรื่องเดิมๆมันเป็นแรงตามแนวแกนครับ ก็ พี แอล ส่วนด้วย เอ อี คราวนี้ ตัด L ทิ้งได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะทั้งสองวัสดุความยาว L ไม่เท่ากันเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวตนเลยครับ เหล็ก ห้อยให้อีลุงตุงนางเลยครับ อ่า ฝั่งนี้อลูมิเนียม เอ แอล เอ แอล ห้อยหมดของใครของมัน ตัวใครตัวมันเลย นะครับตัด L ทิ้งไม่ได้ตัดใครทิ้งไม่ได้นั้นนะครับ พอเสร็จแล้ว ทำให้งวด อ่าอันนี้ไว้ฝั่งซ้าย อ่า ขยับอลูมิเนียมไปก่อนขยับไป ขยับออกนะครับ อ่าแล้วก็เขียน อันนี้เคยหารอยู่ขึ้นข้างบนครับเรียงให้สวยๆ เอ เอส อี เอส L อลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ ย้ายถูกนะครับ ส่วนข้างล่างของเรานะครับ มีเจ้าประจำอยู่ก่อนที่เดิมของเขา E อลูมิเนียม L S T ลงมาครับ ผมพยายามแก่งเป็นนะจัดเป็น A E L A E L นะครับ ย้ายถูกเพ่งเล็งให้ถูกนะครับดูให้ถูกถูกนะครับ พอเสร็จแล้วแทนค่าแล้วครับข้อมูลพร้อมแล้วนี่เขียนเปื้อนเต็มโจทย์ไปหมดแล้วนะครับ เอ เอส ที ไปหาให้เจอ จากตรงนี้ก่อนนะ เอ เอส ที นี่ สองจุดห้า คูณ สิบลบสาม นะครับ อี เอส ที อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับสองร้อย คูณสิบกำลังหกกิโลนิวตันต่อตารางเมตร L อลูมิเนียม ดูที่รูปแล้วกัน ศูนย์จุดเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดหก อืม แล้วก็ฝั่ง A อลูมิเนียมเอาตัวหารก่อนแล้วกัน A อลูมิเนียมอยู่ไหนวะอยู่นี่สามคูณสิบลบสามที่เราแปลงไว้ ตารางเมตร คูณสิบลบสามนะ E อลูมิเนียมอยู่นี่ครับเจ็ดสิบสามคูณสิบกำลังหก ดูที่ค่า E เห็นไหมเนี่ยอลูมิเนียมมันอ่อนกว่าเราก็รู้เนาะเนี่ยเหล็กมันตั้งเลขตั้งเยอะ ดูที่ค่า E ได้ใครแข็งใครอ่อนในเบื้องต้น แอล เอส ที ครับหนึ่งเมตรครับดูที่รูปกันแล้วกัน อ่า ที่เขียนมาเนี่ยนะครับ คือ พี เอส ที เท่ากับตึ๊กตึ๊กแทนค่าอ่าอย่าลืม อ่าที่เราสร้างสมการไว้ด้วย นะครับ P อลูมิเนียมปิดท้ายให้เรียบร้อยในลักษณะตัวแปร พอเสร็จแล้วนะครับดึงอีกครั้งหนึ่งดึงลงมา คิดเลขหมดนี้ครับเศษหารส่วนคิดได้ถูกกดได้ถูกนะครับได้ หนึ่งจุดสามเจ็ด ครับ P อลูมิเนียมดึงลงมา ท่านจะ P อลูมิเนียมเท่ากับ พี เอส ที ก็แล้วแต่ของผมเอาเหล็กเท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ด P อลูมิเนียม อันนี้คือสมการสภาวะเทียบเท่าเป็นความสัมพันธ์ของระยะยืดตัวนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุแขวนเกิดการยืดลงในแนวดิ่ง พอเสร็จแล้วนะครับหลักการในการแก้สมการเหมือนเดิมเลยนะครับเอาสมการที่สองแทนค่าในหนึ่งครับ อ่า สมการที่สองแทนค่าในหนึ่ง เพราะนั้นไปลอกสมการหนึ่งมาก่อน สอง P อลูมิเนียม ใจเย็นเดี๋ยวมีแคปนะครับบวกด้วย พี เอส ที สิบเก้าจุดหกสองเนี่ยคือหน้าตาสมการหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็แทนค่าดีครับ สอง P อลูมิเนียมดึงลงมาครับยังไม่ได้ทำอะไร บวกด้วย พี เอส ที พี เอส ที เราแทนอะไรลงไปครับหนึ่งจุดเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ หนึ่งจุดสามเจ็ด P อลูมิเนียม P อลูมิเนียมต้องเสร็จเราก่อนว่ะ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ สิบเก้าจุดหกสอง ครับร้อยเรียงมาให้ดี มาสองตัว ดึงเหลือตัวเดียว ดึงเหลือตัวเดียว ข้างหน้าต้องเป็นสามจุดเท่าไหร่ครับ สามจุดสามเจ็ด นะครับดึงตัวร่วมไม่เป็น สิบเก้าจุดหกสอง ดึงลงมา ย้ายครับ หารกันเลย ได้ ห้าจุดแปดสอง ฮะ กิโลนิวตัน ข้อนี้มันเกิดการยืดตัวครับดูที่ free body ก็ได้เพราะนั้นเป็นแรงดึงแน่นอน ผมเรียกว่า tension เป็นแรงภายในนะครับอย่าลืม แรงภายในวัสดุอลูมิเนียมได้ถูกหาคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็หาแรงภายในเหล็กบ้างนะครับหลักคิดพวกเราน่าจะเดาออก ก็เอา P อลูมิเนียมที่หาได้ไปแทนค่าในสมการที่สองแล้วกัน นะครับ เอาอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราให้เสร็จขั้นตอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่าด้วยเรื่องการจดการลอกนะครับ นำ P อลูมิเนียม ดูจากตัวอย่างเดิมเทียบทำเลยก็ได้นะครับ ห้าจุดแปดสอง นะครับกิโลนิวตันเป็นแรงดึง ไปแทนค่าในสมการที่สองนะครับ ไปเอาสมการสองมา สมการสองหน้าตาแบบนี้ครับ พี เอส ที บวก หนึ่งจุดสามเจ็ด P อลูมิเนียมนะครับจำหน้าตาสมการไว้ นะครับผมปิดก่อนเนาะ จาก พี เอส ที หนึ่งจุดสามเจ็ด P อลูมิเนียม เป็นสมการสองนะครับ เป็นสมการสอง นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด P อลูมิเนียม ก็แทนเลข ห้าจุด แปดสอง ลงไป คูณกันนะ ได้ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด กิโลนิวตัน เป็นแรงดึงเช่นเดียวกัน ถ้าสิ้นสุดที่ขั้นตอนนี้ นะครับก็ถือว่าได้แรงภายในของทั้งสองวัสดุเหล็กและอลูมิเนียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอ่าก็ จะตรวจไหมล่ะก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับอ่าถ้าไม่ตรวจก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ถ้ามั่นใจว่าถูก ถ้าตรวจก็ไม่ยากครับ นะครับก็เอาอลูมิเนียมมาเหมือนเดิม ห้าจุดแปดสอง แต่ไปทานสมการหนึ่งแทน พวกเราไปลอกสมการหนึ่งมาถ้าอยากจะเพื่อความมั่นใจแทนทั้งสองสมการเลยก็ได้ไม่มีใครว่าตำรวจไม่จับนะครับอ่า สิบเก้าจุดหกสอง อันนี้คือหน้าตา สมการหนึ่งในเบื้องต้นครับ พอเสร็จแล้วสอง ตรงไหนมีคำว่าอลูมิเนียม นะครับหยอด ห้าจุดแปดสอง ลงไป นะครับ บวกกับ พี เอส ที อ่าบวกกับ พี เอส ที อันนี้จะได้ พี เอส ที ออกมานะครับอันนี้ดึงลงมา สิบเก้าจุดหกสอง สองตัวนี้อ่าสุดท้ายแล้วแต่ท่านอาจจะคูณไปเลยจะได้ สิบเอ็ดจุดหกสี่ บวก พี เอส ที สิบเก้าจุดหกสอง พี เอส ที อยู่เฉยๆครับตัวแปรติดบวก สิบเก้าจุดหกสอง ก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนแต่ย้ายลบสิบเอ็ดมาฝั่งขวาครับ ได้ เจ็ดจุดเก้าแปด ครับ error ไปจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ error นิดเดียว เป็นแรงดึง เป็นการตรวจคำตอบควรเขียนคำว่าโอเคนะครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจว่าถูกแน่นะครับตอนตรวจคำตอบจะทำไม่ทำก็ได้นะครับ ไม่ทำเพราะมั่นใจว่าถูก นะครับเพราะว่าที่ไม่ที่ไม่ทำไม่ใช่เพราะกลัวว่ารู้ว่าผิดอะไรเงี้ยไม่ใช่งั้นนะนะ อ่าขั้นตอนสุดท้ายที่โจทย์ต้องการ คราวนี้โจทย์เล่นคำพูดว่าหน่วยแรงครับ หน่วยแรงความเค้นกำลังแรงต่อพื้นที่ก็คือ strength นั่นเอง เป็นเค้นฉากเช่นเดียวกันหน่วยแรงตั้งฉากเช่นเดียวกันวัสดุเหล็กวัสดุอลูมิเนียมตัวตนเลย ห้อยเลยอลูมิเนียมห้อยเลย แรงภายในของวัสดุเหล็ก เอาคำตอบแรกแล้วกันให้เกียรตินะตัวเลขนิดหนึ่งนะครับ อ่าคือ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด แล้วกัน หรือจะเก้าแปดก็ไม่ก็ไม่ว่ากันนิดเดียว นะครับ สองจุดห้าศูนย์ ไปหาเจอนะครับคูณสิบลบสาม ตารางเมตร สองจุดห้าศูนย์ ดูที่โจทย์ครับวัสดุเหล็ก คูณสิบลบสามอลูมิเนียมสามคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับตารางเมตรนะครับเอาเชื่อมโยงข้อมูลให้ดีๆ อันนี้เอาแทนค่าก่อนแล้วกันอลูมิเนียมด้วยเดี๋ยวค่อยคิดเลขแล้วกันทีเดียวเลย ห้าจุดแปดสอง นะครับหายเจอ แรงภายในอลูมิเนียม พื้นที่ดูที่โจทย์นะครับสามคูณสิบลบสามขอเขียนหน่วยแค่ครั้งเดียวตัวอย่างนี้ คิดเลขมาได้เท่านี้ครับสามหนึ่งเก้าสองกิโลนิวตันต่อตารางเมตร แต่โจทย์สั่งให้ตอบในหน่วยเมกะปาสคาล ตอบเท่าไหร่ครับมองตอบ สามอะไรครับ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับข้อนี้แรงภายในเป็นแรงดึงก็ต้องเป็นความเค้นฉากชนิดความเค้นดึงเล็บ stress T ไปด้วย ฝั่งอลูมิเนียมคิดเลขได้ประมาณนะครับหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ error นิดๆปล่อยมานะครับ ก็ได้ หนึ่งจุดเก้าสี่ ครับลดจุดให้เป็น เมกะปาสคาล เป็นเคสหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับพวกนี้ลดลดให้เป็นแล้วนะเนี่ยพวกนี้ทำอะไรทำอะไรเนี่ย นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยตอนแก้สมการ นะครับ เพราะนั้นไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมมากกว่านี้นะอย่าชะล่าใจว่าผมจะออกข้อนี้ นะครับ อาจจะออกเอียงๆก็ได้นะครับเสียรูปแปลกๆก็ได้นะครับ อ่า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้เรียนด้วยนะครับดูแลตนเองให้เรียบร้อย